สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับอดีตเคยเป็นสถานีกลางนะครับนะปัจจุบันย้ายไปบางซื่อหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัตรแล้วนะครับผมให้ทุกท่านดูภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ภาพนี้ผ่านมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีแล้วนะครับนะภาพนี้ เป็นภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับเรียกว่าเป็นวันสถาปนาการรถไฟนะครับ ก็ผ่านมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีแล้วนะครับวันนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีนะครับพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงนะครับได้ เสด็จพระราชดำเนินนะครับมา เปิดเปิดการรถไฟนะครับก็ได้ตรึงหมุดรางเงินรางทองนะครับติดกับไม้หมอนมะริดนะครับ ทั้งสองพระองค์นะครับ ในภาพนี้คือหลังจากที่รัชกาลที่ห้าท่านได้ตรึงหมุด รางเงินรางทองติดกับไม้หมอนมะริดแล้วสมเด็จพระนาง พระนางเจ้าโสภาผ่องศรีนะครับท่านก็ได้ตรึงหมุดรางเงินรางทองนะครับติดกับไม้หมอนมะลิต่อนะครับนะหลังจากนั้น รัชกาลที่ห้าก็ได้ เสด็จขึ้นรถขบวนขบวนรถไฟพระที่นั่งนะครับนะ เดินทางไปสู่ อยุธยานะครับถือว่าเป็นเป็นเป็นรถไฟ สายแรกคือคือรถไฟสายแรกก็คือกรุงเทพ นครราชสีมาแต่ว่าเป็นช่วงแรกที่สร้างเสร็จคือกรุงเทพกรุงเก่าคืออยุธยานะครับท่านก็ เสด็จไป อยุธยานะครับโดยรถไฟพระที่นั่งนะครับ แต่ว่าสมเด็จพระสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีท่านไม่ได้เสด็จไปด้วยนะครับท่านเสด็จกลับพระบรมราชวังนะครับแล้วก็ รัชกาลที่ห้าท่านได้ เสด็จไปแล้วก็ เดินทางไปอยุธยาแล้วก็ คือออกจาก หัวลำโพงเนี่ยนะประมาณเวลาสิบ สิบนาฬิกานะครับนะโดยประมาณสิบนาฬิกานิดๆนะครับนะ หลังจากนั้นก็ท่านได้ เสวยพระกยาหารกลางวันนะครับที่ ที่บางปะอินนะครับนะช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วก็ หลังจากเสวยพระกยาหารเสร็จท่านก็นะ เสด็จโดยขบวนรถพระที่นั่งนะครับเดินทางต่อไปยังอยุธยาก็มีข้าราชการน้อยใหญ่ มาต้อนรับนะครับ หลังจากนั้นท่านก็เสด็จกลับจากอยุธยานะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาหรือว่าประมาณสี่โมงเย็นนะครับเสด็จกลับกรุงเทพนะครับมาถึงกรุงเทพก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาครับนะ ก็ถือว่าวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนะครับ สองสี่ สามเก้า เนี่ยถือว่าเป็นเป็นวันแรกนะครับของการเปิดกิจการรถไฟนะครับเพราะฉะนั้น ทุกๆวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจึงถือว่าเป็นวันวันสถาปนาการรถไฟครับนับจนถึงวันนี้เดี๋ยวนี้บัดนี้ก็ได้หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดปีแล้วครับไม่น่าเชื่อนะครับนะเราเคย สยามเราเคยยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองครับในสมัยรัชกาลที่ห้าบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองมากจนประเทศต่างๆต้องมาดูงาน แต่ แต่ปัจจุบันกลายเป็นว่าเรา ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนานะครับไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับนะทุกคนฝากทุกคนช่วยกันคิดนะครับใช้วิจารณญาณนะครับ วันนี้ นำเสนอภาพประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีครับนะ ติดอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับ ก็ ช่วยกันอนุรักษ์สถานที่แห่งนี้ไว้นะครับอย่าให้หายไปอย่าให้ผู้ใดมาทำลายนะครับนะหรือว่าทุบทิ้งนะครับ นะก่อนหน้านี้รัฐมนตรีศักดิ์สยามรัฐมนตรีคมนาคมก็จะมีแนวนโยบายจะทุบทิ้งแล้วนะ จะทุบหัวลำโพงและสร้างเอ่อ เป็นสถานที่ธุรกิจการค้าเนี่ยนะครับก็โดนชาวบ้านต่อต้านก็เลยต้องล้มเลิกความคิดนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเราช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับนะผมให้ดูบริเวณ รอบๆนะครับ บรรยากาศเงียบเหงามากครับหัวลำโพงวันนี้ครับนะ ไม่ว่าจะมีคนกี่คนก็ยังไงก็ขอให้อนุรักษ์ไว้นะครับวันนี้สวัสดีครับ